ตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้จัดชุดใหญ่นะครับเห็นไหมครับว่ามีหลากหลายมากเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับเจ้าตัว Air 65 นะครับเพื่อนๆจัดชุดนี้นะครับผมซึ่งเจ้า Air 65 นี่เบาแน่นอนครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ Radio Pocket ครับตัวนี้นะครับเป็นวิทยุที่ดีอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับแบตเตอรี่นะครับที่จะใช้กับเจ้า Air 65 ครับเป็นเจ้าลาวานะครับผม300 มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ที่ชาร์จขาดไม่ได้เลยครับของเจ้าตัว Wi-Fi ครับซึ่งชาร์จได้ 6 ก้อนครับแล้วก็เจ้าตัว FPV Goggle Mini นั่นเองครับเป็นตัวราคาถูกนะครับซึ่งเซตนี้นะครับวันนี้จะทำการ setting กันครับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆแกะวิทยุออกจากกล่องนะครับผมซึ่งมันจะไม่มี stick ครับซึ่ง stick จะอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับเพื่อนๆก็แกะแล้วก็เอา stick นะครับมาไขให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับทางฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง stick นั้นอยู่ด้านข้างนั่นเองครับเมื่อไขเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมต่อไปนะครับก็ทำการเปิดครับแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับหันให้ถูกครับด้านบวกและด้านลบนะครับซึ่งเป็น2ฝั่งนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเปิดวิทยุครับแบบนี้นะครับเอา stick ต่ำสุดนะครับผมแล้วก็สวิตช์ขึ้นให้หมดครับแล้วก็กดค้างเอาไว้จะมีจุด4จุดขึ้นนะครับผมเมื่อขึ้นแล้วจะมีการสั่นนะครับแล้วก็ปล่อยได้เลยครับผมนั่นก็คือการเปิดวิทยุนะครับอันนี้นะครับเป็นการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการตั้งโมเดลใหม่ขึ้นมานั่นเองครับจุดแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตรงโมเดลครับกดค้างไว้ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเลื่อนนะครับ create model ขึ้นมาอย่างอันนี้ครับเป็นโมเดล 5 ครับกด create ได้เลยครับผมเมื่อ create เรียบร้อยแล้วครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ให้เพื่อนๆนะครับหาคำว่าเพจตรงนี้ครับอันที่2นี่นะครับแล้วกด next page ไปเรื่อยๆครับให้มาหยุดตรงคำว่า mix ครับผมซึ่งในกระบวนการนี้ครับเราจะทำการเพิ่ม aux channel ครับจากนั้นครับให้ไป channel 5 นะครับผมแล้วก็ channel 5 นี่เองครับกดเข้าไปเลยครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็กดสวิตช์ที่เราจะใช้เห็นไหมครับด้านซ้ายมือบนนะครับผมได้กดเอาไว้แล้วนะครับนั่นคือเราเลือกครับแล้วก็ออกมานะครับผมจากนั้นก็ไป channel ที่ 6 ครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าสวิตช์แต่คราวนี้เราเปลี่ยนสวิตช์เห็นไหมครับนี่เป็นสวิตช์นี้แล้วนะฮะแล้วก็กดออกมาเหมือนเดิมครับแล้วก็ไป Channel 7 นะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครับผมแต่เปลี่ยนสวิตช์นะครับนี่ด้านบนแบบนี้นะครับที่ผมทำให้ดูนะฮะแล้วก็เข้าไปอีกครับแล้วก็ออกมาเป็นสวิตช์ที่ 8 นะครับผมแบบนี้นะครับเป็น Channel 8 นะฮะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นด้านซ้ายสุดด้านขวาสุดนะครับแบบนี้กดเข้ามาครับคราวนี้เราก็จะมี Aux Channel นะครับทั้ง4 Aux Channel เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นเองนะฮะต่อมานะครับให้เพื่อนๆนะครับผมไปตั้งค่านะครับระบบสัญญาณนิดนึงครับออกมาหน้าแรกก็ได้ครับแบบนี้นะครับหรือจะเข้ามาต่อเนื่องก็ได้ครับทำการกดเพจไปเรื่อยๆนะครับให้มาหยุดตรงหน้า Setup นะครับลองหาหน้า Setup ให้ได้นะครับผมเนี่ยครับกด เพจไปเรื่อยๆนะครับปุ่มที่ 2 ด้านซ้ายมือนั่นเองครับ จากนั้นนะครับในหน้า Setup นะให้เพื่อนๆเลื่อน scroll นะครับแล้วก็หา internal RF นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมตรง off นะครับเป็น crossfire แบบนี้นะครับผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกดนะครับผมออกมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นกด System ค้างครับก็จะเจอ ELRS ครับกด1ทีเพื่อเข้าไปครับสัญญาณทั้งหลายนะครับของสคริปต์ต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาของ ELRS นั่นเองครับผมและนี่นะครับมันก็ง่ายแล้วเราจะมาหยุดตรงคำว่า bind แล้วครับแล้วก็วางวิทยุเอาไว้นั่นเองครับหลังจากที่วิทยุได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ทำการแกะกล่องเจ้า 65 นี่แหละครับออกมาครับแหมตัวนี้หล่อเฟี้ยวเฟี้ยวมากครับจะเห็น receiver นะครับอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆนะฮะก็เอาแบตเตอรี่นะครับแกะมา 1 ชิ้นนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมซึ่งหัวของเขาเนี่ยจะเป็นปลั๊ก BT นะครับผม 2.0 นะฮะของเบต้าครับทำการเสียบดูก่อนนะครับผมเอาละครับเสียบแล้วจะเห็นไฟที่ receiver ครับกระพริบเป็นตืด ตืด ตืดแบบนี้นะครับผมซึ่งแบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะทำการ bind กับวิทยุได้ครับให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับกดนะครับเสียบ 3 ครั้งครับ 1 2 แล้วก็ 3 ครับผมเมื่อเสียบแบบนี้นะครับจะเห็น receive นะครับผมแบบนี้ฮะจะกระพริบนะครับตืดตืด ตืดตืดแบบนี้นะครับ2ครั้งแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าโหมด bind ได้แล้วครับและนี่แหละครับก็คือวิธีทำให้ receiver เข้าโหมด bind ครับคราวนี้มาที่วิทยุนะครับที่เมื่อกี้นะครับเราสอนเข้าไปแล้วนะครับว่ากด System ค้างไว้นะฮะแล้วก็เข้ามาที่เจ้าตัว ELRS Script นะฮะแล้วก็ run นะครับไปที่ bind นะครับผมจากนั้นนะครับกด bind ครับตรงปุ่ม bind ตรงนี้นะฮะที่เราค้างกันไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับผมเมื่อ bind เรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้นะครับผมก็มาดูกันครับว่าสัญญาณออกแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีการกระพริบนะครับผมนั่นหมายถึงว่าตอนนี้นะครับตัวลำและตัววิทยุทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและถ้าเราชักแบตเตอรี่นะครับผมสัญญาณแบบนี้ก็จะหายไปจากวิทยุฟังเสียงกันได้เลยครับนี่แหละครับผมในส่วนต่อมาครับจะทำการ setting ครับเพื่อนๆแกะกล่องอ่อนครับก็จะมีสายนะครับแล้วก็ตัวเชื่อมนะครับ USB Type C ของเจ้า Air 65 ครับในกล่องฮะแกะออกมาครับ2ชิ้นนี้ครับแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าเสียบตรงล็อกของมันตรงหรือเปล่านะครับเสียบให้ถูกนะครับอย่างอันนี้สลับนะครับเราจะต้องพลิกก่อนนะครับแล้วก็ทำการเสียบแบบนี้ครับแล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งครับมาเสียบกับเจ้าลำครับที่อยู่ตรงนี้นะเพื่อที่จะให้เจ้าลำตัวนี้ครับใช้ USB Type C ได้นั่นเองครับเมื่อทำการเสียบแบบนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องสังเกตดูนี้ครับอย่ากดพินผิดนะฮะก็เอา USB Type C แหละครับมาเสียบกับเจ้าตัวลำแบบตรงนี้นะแล้วก็เอา USB Type C ฝั่งนี้แหละครับไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ครับซึ่งจะทำการเชื่อมต่อนะครับกับ Betaflight นั่นเองครับโปรแกรม Setting ครับในส่วนของ Betaflight นะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดาวน์โหลดเอาเองนะครับอันนี้ผมใช้กับ Mac ครับมันขึ้นมาเลยครับแล้วก็กดโอเคตกลงครับแล้วก็กด auto ครับของผมเป็น auto อยู่แล้วครับก็เข้ามาครับนี่ก็คือการแสดงผลในโปรแกรมนั่นเองครับ พอเข้าโปรแกรมกันมาแล้วนะครับผมก็ทำการเช็คนิดหนึ่งครับว่าตัวของลำนั้นหันซ้ายขวานี่กด1ครั้งตรงนี้ครับเพื่อให้ลำมันกลับมาถูกเหมือนกันครับเห็นไหมครับจะมีการ real time นะครับในการแสดงผลเลยนะฮะว่าลำของเราตรงไหมและตอนนี้ครับผมก็เอาลำมากดกับที่ล่ามนะฮะแล้วก็กด Calibrate Accelerometer ครับเพื่อที่จะทำการ calibrate น้ำนะครับให้ลำมันตรงนั่นเองครับกดสักหนึ่งทีครับตรงนี้ครับปุ๊บอย่ากดอย่างอื่นนะฮะกดตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็นิ่งครับคราวนี้ลำก็มีความเสถียรแล้วก็นิ่งในระดับน้ำที่ดีนะครับผมมากขึ้นพอเข้าโปรแกรมมาครับผมไปหน้า Receive ทันทีครับเพื่อเช็คว่าเจ้าตัว Receiver ทำงานกับเจ้าตัวโดรนนั้นออกมาได้โอเคหรือเปล่าครับเพื่อทำการเช็ค stick ต่างๆเห็นไหมครับอันนี้ผมโยกนะครับโยก stick นะครับปรากฏว่ามาแล้วครับแล้วก็ทำการเช็คลำนะครับถ้าหันหรือหมุนหรือ flip ต่างๆนะครับจะต้องเป็นไปตามนิ้วที่เราวางไว้นั่นเองครับอย่างอันนี้ครับถือว่า complete เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบได้จากตรงนี้นั่นเองครับว่าลำนะครับนี่คือสวิตช์ที่1ที่เราตั้งไปนะครับนี่ครับผม aux 2นะครับแล้วก็ aux 3นะครับแล้วก็ aux สุดท้ายนะครับคือ4สวิตช์นั่นเองครับที่เราตั้งครับถือว่าใช้งานได้ครับต่อมาครับเราจะทำการตั้งค่าโหมดครับให้ไปที่คำว่าโหมดนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ตั้งนะครับเราจะตั้งด้วยกันนะครับนี่อันแรกเลยครับเรียกว่า arm นะครับให้อยู่ที่ aux 1นั่นเองครับผมแล้วก็ทำการเลื่อนครับส่วนต่อมาครับในโหมดของ Angle นะครับแล้วก็ Horizon นะครับให้เป็น aux 3นะครับผมแล้วก็ทำตรงนี้นะครับผมนี่ cursor นะครับให้เป็นรูปแบบเดียวกันกับผมเลยนะฮะผมซึ่งในลำเนี่ยเขาทำมาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสครับแล้วก็อันสุดท้ายยังไม่อันสุดท้ายครับอันนี้ buzzer ก่อนครับให้เป็น aux 2ครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับ Flip Overcast ครับด้านล่างครับอันนี้ aux 2เนี่ยผมก็จะเลื่อนลงมานิดนึงแบบนี้นะฮะให้ทำตามเลยนี่ครับตรงนี้นะครับผมเป็น aux 4ครับเป็น Flip Overcast หรือโหมด Turtle นั่นเองโหมดเต่านั่นเองที่จะกลับตัวกลับมาครับแล้วก็ให้ทำแบบนี้ครับจากนั้นนะครับผมก็กด save ด้านล่างครับแบบนี้นะฮะอย่าลืมกด save นะครับคราวนี้ช่องก็จะเป็นไปตามที่เราคิดแล้วครับว่าช่องจะออกมาแบบไหนครับจากนั้นนะครับนี่ให้เพื่อนๆนะครับมาลองดูนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับก็จะประมาณแบบนี้นะฮะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอาวิทยุมากดดูนะครับนี่ผมกด arm เห็นไหมครับมันมีการแสดงผลต่างๆเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับนี่แบบนี้มีการเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับดูนะครับ Channel 3นะครับนี่ Angle นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมานี่แบบนี้นะครับนี่4ก็เป็น Acro โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็เป็นนี่ buzzer ครับนี่ก็แสดงผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมนี่ Flip Overcast นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นโหมดเต่าโหมดกลับตัวนั่นเองเรียบร้อยแล้วครับผมในส่วนต่อมาครับหลังจากที่เราทำการ setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำการเปิดวิทยุก่อนครับแล้วก็ค่อยเสียบแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานะครับ ไม่เปิดวิทยุก่อนบางทีใบอาจจะหลุดได้นะครับ อันนี้ครับต้องเปิดวิทยุก่อนครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่แบบนี้ครับ หันท้ายเข้าหาตัวนะครับ เพื่อทำการเช็คนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะลองทำการเช็คดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ดูก่อนเลยครับว่าสวิตช์ต่างๆนั้นอยู่ไหมนะครับ นี่อันนี้ผมเปิดแล้วครับเห็นไหม arm ใบมันจะหมุนแล้วนะครับผมเห็นไหมถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ receive จะติดนิ่งแบบนี้เลยนะครับผมอีกทีนึงนะครับผมลองทำการเปิดนะครับเมื่อกี้เสียง buzzer นะฮะที่เอาเข้ามาใกล้ๆนะครับนี่เอาสวิตช์เนี่ยใบจะหมุนครับ stick ต้องต่ำสุดแบบนี้นะครับผมนี่ครับถ้า stick อยู่อย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมครับใบมันจะไม่หมุนนะครับผมต้องเอา stick นะครับนี่คลายก่อนแล้วก็ stick ต่ำอย่างนี้แล้วกด arm นี่ใบมันจะหมุนครับโอเคครับผมจะลองทำการบินแบบง่ายๆดูก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมเห็นไหมครับอันนี้บินได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับทรงตัวอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าจะตัดให้ตกนะครับผมก็สามารถที่จะตัดได้นะครับแบบนี้ครับผม ตอนนี้โดรนของเราก็พร้อมบินแล้วครับคราวนี้นะครับมาถึงเรื่องแว่นนะครับสำหรับเจ้าแว่นตัวนี้ครับเป็น mini goggle นั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับผมต้องชาร์จแบตนะครับเสียบชาร์จตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดเปิดตรงนี้ครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ให้กดค้างเอาไว้ครับเมื่อกดค้างเอาไว้ครับมันก็จะแสดงผลนะครับนี่เป็นจะซ่าๆแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันยังไม่เชื่อมครับจากนั้นครับเปิดวิทยุก่อนนะครับอันนี้ผมทำการเปิดวิทยุก่อนครับเพราะว่าจะได้ทำการนะครับผมเสียบแบตเตอรี่กับลำนะครับผมนะฮะก็จะได้เป็นวิธีเลยครับหลังจากนั้นครับก็ทำการเสียบแบตเตอรี่กับลำแบบนี้นะเสียบไปเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้มันก็จะส่งสัญญาณภาพมาที่แว่นของเราครับมันก็ยังไม่ได้ถูกจูนครับมันก็จะมีเหมือนภาพเรืองๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ชัดนะครับกดตรงนี้ครับผมนี่ครับมันจะมีคำว่า search ครับกด1ครั้งครับมันจะ auto ให้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องไปยุ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรอจนกว่ามันจะสแกนนะครับแล้วก็เจอนี่ครับตอนนี้สแกนเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งก็จะเห็นอยู่ครับสิ่งสำคัญที่สุดที่จะให้ดูนะครับก็คือด้านในครับมันจะมีเขียนเอาไว้ครับเป็นแบตเตอรี่นะครับต่ำนะฮะ3จุดเนี่ยเมื่อกี้ 3.5 นะฮะให้เพื่อนๆเล่นนะครับพยายามอย่าต่ำกว่า 3.5 3.4 อย่างนี้นะครับแบตมันจะเสียง่ายครับซึ่งตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่า OSD นะครับแล้วก็มีค่าต่างๆมากมายเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยเอาไว้ดูครับว่าเล่นเป็นยังไงครับนี่ก็คือแว่นนั่นเองครับต่อมานะครับผมมาที่เครื่องชาร์จนะครับเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับเจ๋งครับผมเพราะว่าชาร์จได้ถึง6 port นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเสียบสัก1ก้อนก่อนนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูครับจากนั้นครับจะมี2ปุ่มครับให้เราเลื่อนได้นะครับว่าแต่ละปุ่มนั้นเป็นยังไงครับก็คือการเซตค่า voltage นั่นเองครับอันนี้เราก็ดูนะครับว่าเราจะเอาเข้าเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้นะครับอยู่ด้านในแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเลือกนะครับผมว่า ดูซิว่าจะเอาเต็มที่เท่าไหร่นี่ 3.6 3. เนี่ย 4.35 นะครับผมจะเอาเต็มที่ 4.35 นะครับอันนี้ก็ค้างไว้เพราะฉะนั้นเราก็เลือกอยู่อันนี้ผมเลือกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็น High Volt นะครับเพื่อนๆดูนะครับที่แบตเตอรี่มันจะเขียน HV นั่นคือ High Volt ครับได้ 4.35 นะครับก็ให้เลื่อนนะครับไปที่ 4.35 นะครับผมจากนั้นนะครับก็มาที่อีกปุ่มนี้ถ้ากด1ครั้งปุ๊บมันจะชาร์จให้เลยอันนี้เป็นการชาร์จแล้วครับเห็นไหมครับมันจะกระพริบที่ตัวแรกนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะชาร์จโดยใช้แบบนี้ได้เลยครับหรือเพื่อนๆจะ stop ก็กดค้างแบบนี้นะครับมันก็จะหยุดนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกนะครับตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมฮะนี่ครับเลือกว่าจะเอากี่แอมป์นะฮะในการชาร์จนะฮะ 0.5 6 1.2 1.3 อะไรอย่างงี้ครับเลือกนะครับเพื่อทำการชาร์จแล้วก็กดค้างนะครับผมมันก็จะทำการชาร์จแบบนี้เองหลังจากนั้นครับก็แค่รอนะครับการเต็มนะครับเนี่ยมันจะมีกระพริบนี่เห็นไหมครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็น 1.2 แอมป์นะครับที่ชาร์จเข้าให้เต็ม 4.35 นั่นเองแล้วก็หม้อแปลงนะครับเราให้ไปด้วยนะครับก็เป็น 24 โวลต์นะครับที่เป็นไฟเข้าไปนะครับผมอันนี้ผม stop ให้เพื่อนๆดูก่อนครับนี่ก็คือการใช้งานทั้งหมดนั่นเองครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้นะครับนำไปเซตเองได้เลยนะครับสำหรับเซตนี้ครับผม